เปิดเผยสเปคของ OPPO Reno หก เปิดตัวแล้วนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี การชาร์จก็เร็วถึง ห้าสิบ วัตต์ด้วย เตรียมพบกับ OPPO A สิบหก ให้ RAM มา สาม กิก แล้วก็ ROM สามสิบสอง สมาร์ทโฟนน้องเล็กแบตอึดจอคมชัด มาพร้อมกับ เอ ไอ กล้องหลัง สาม ตัว เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ OnePlus เก้า ที อาจจะไม่ได้ลืมตาดูโลกหลังจากที่มีข่าวลือว่าถูกยกเลิกท่ามกลางวิกฤตที่ชิปเซ็ตขาดแคลนขนาดนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ จนถึงก่อนหน้านี้เนี่ย Oppo โทรศัพท์มือถือตระกูล Reno หก ที่มีอยู่แล้วเนี่ยถึง หก รุ่นเลยทีเดียวนะครับ โดยชุดแรกไม่ว่าจะเป็น OPPO Reno หก ห้า จี Reno หก Pro ห้า จี Reno หก Pro Plus ห้า จี และ Reno หก ซี ห้า จี ซึ่งเป็นรุ่นที่นำเข้ามาวางขายในประเทศไทยอยู่หมาดๆเลยสำหรับ หก ซี ห้า จี นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองด้วย แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะล่าสุด OPPO Reno หก ที่เป็น Reno หก เฉยๆเนี่ยตามมาอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นที่ ห้า ครับ ในซีรีส์เดียวกันก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับ แม้ว่าจะไม่ได้รองรับ ห้า จี เหมือนกับรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ถือว่าจัดมาเต็มอยู่พอสมควรครับ OPPO Reno หก เฉยๆ มีดีไซน์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Reno หก ซี ห้า จี โดยมีขนาดสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเซตทีเดียวเลยนะ เหมือน copy paste อะไรอย่างนี้ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ความคมชัดระดับ AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่ง panel ความละเอียดสูงเลยทีเดียว และยังมีขอบเขตสีที่กว้างครอบคลุมถึง เก้าสิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอส อาร์ จี บี อีกทั้งยังมี Contrast Ratio สูงถึง สองแสน ต่อ หนึ่ง ด้วย สามารถเลือกที่จะปรับได้ทั้งโหมด Vivid นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบสีสดๆ อย่างโหมด Gradual สำหรับคนที่ชอบความเที่ยงตรงด้วย ภายในของตัวเครื่องเขามาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี โดย Qualcomm นะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู แปด แกน ความเร็วนาฬิกาสูงสุด สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์ แล้วรองรับเทคโนโลยีการชาร์จ VOOC สี่จุดศูนย์ ชาร์จไวติดเทอร์โบ ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว OPPO Reno หก นะครับ ใส่กล้องหลังมา สี่ ตัวด้วยกัน โดยเลนส์หลักนั้นความคมชัดเนี่ยใกล้เคียงกับ Reno หก ซี ห้า จี ไล่ตั้งแต่กล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง เสริมมาอีก หนึ่ง ตัวก็คือกล้องวัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล ที่เรียกว่า Depth Sensor สำหรับฟีเจอร์ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือ Portrait นั่นเอง ตัวนี้เป็นแค่ สี่ จี เท่านั้นนะครับ กล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม การชาร์จก็เร็ว VOOC สี่จุดศูนย์ ห้าสิบ วัตต์ OPPO Reno หก วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกนะครับมีให้เลือก สอง สีได้แก่สีฟ้า Aqua แล้วก็สี Starlight Black นะครับ ออกดำๆหน่อย ราคาอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปียครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถูกกว่า Reno หก ซี ห้า จี พอสมควรที่วางขายในไทยอยู่ หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อยู่นิดหน่อย แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าห่างกันไม่มาก Reno หก ซี ห้าจี ก็น่าสนใจกว่า เพราะว่ามันมี ห้าจี ด้วยนั่นเองครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งนะครับ มาพูดถึง Oppo อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือตัว OPPO เอ สิบหก สมาร์ทโฟนน้องเล็กล่าสุด ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM สาม กิก ROM สามสิบสอง นะครับ ในตระกูล A Series โดยจะมีการเปิดให้จองแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการมือถือ รุ่นใหม่นะ ในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับ การใช้งานเบื้องต้นค่อนข้างโอเค ไม่ว่าจะเป็น RAM ที่มี สาม ROM สามสิบสอง แบต ห้าพัน ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus มีกล้องหลัง สาม ตัวพร้อมกับระบบ เอ ไอ ใช้งานได้ค่อนข้างครบครันนะครับ โดยสำหรับสเปคด้านอื่นนั้น ชื่อว่า OPPO เอ สิบหก ในรุ่นของ RAM สาม ROM สามสิบสอง สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Oppo Thailand นะครับ หรือ Oppo Thai และจะเปิดให้จองกันในช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติม มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ปกติแล้ว OnePlus มักจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงตระกูล T ที่มี T ลงท้ายออกมาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็สเปคก็จะอัปเกรดมากกว่าช่วงมือถือในปีแรกประมาณนั้นในช่วงต้นปี แต่เหมือนว่าในปีนี้เนี่ย OnePlus เก้า ที นั้นจะ ไม่ได้ลืมตาดูโลกนะครับ เหมือนกับว่าจะไม่ได้ผลิตมาจำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลังแล้ว หลังจากแหล่งข่าวรายงานว่าบริษัทอาจจะยกเลิกนะครับ การเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวเนื่องจากปัญหาชิปเซ็ตนะครับที่ขาดแคลนไปทั่วโลกในทุกวงการเลยทีเดียว แหล่งข่าวนะครับที่น่าเชื่อถือได้ท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาพูดถึง OnePlus แบบแมนๆเลยว่า OnePlus เนี่ยอาจจะยกเลิกการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus เก้า ที ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยนะปีหนึ่งปีนี้อาจจะไม่มีเพราะว่าวิกฤตของการขาดแคลนชิปเซ็ตค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร นอกจาก OnePlus แล้วเนี่ยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้จังๆก็คือ Samsung หลังจากที่ยุติการผลิต Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ออกไปนะครับอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจาก Qualcomm ส่งชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด มาให้ไม่พอ จนอาจจะเป็นสาเหตุให้บริษัทเนี่ยต้องโยงมาใช้ Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ชิปลูกของทางค่ายแทนนะครับ ก็น่าเห็นใจเนาะสำหรับในช่วงนี้นะครับที่มีการขาดแคลนชิปเซ็ตมากอยู่พอสมควร ส่งผลให้การผลิตโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกมาน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดับเบิลยู ดี แล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย